จากวันนั้นที่เริ่มต้นทำสปา ก่อนอื่นเลยปูเป้ไม่ได้มี support จากใครนะคะ เมื่อก่อนก็ชีวิตติดลบอยู่กับแฟนเก่า แล้วก็ไม่ได้มีชีวิตที่มีความสุข เพราะตัวเองก็ยังเด็กอยู่ และก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรจริงๆ แต่มาวันหนึ่งปูเป้นึกอยากจะเรียนนะคะ สปา แล้วก็ beauty นั่นเอง ก็ไปปรึกษาหัวหน้าที่ทำงานนะคะ แล้วก็ให้เขาติดต่อโรงเรียนให้ปูเป้ก็ไปสมัครเรียน ก่อนที่จะไปสมัครเรียนปูเป้ทำงานหนักมากนะคะ ทำร้านกาแฟ ทำใน dancing ไปล้างแก้ว แล้วก็ไปทำงานทำความสะอาด เก็บเงินเพื่อที่จะเอาเงินส่วนนี้ไปลงทุนเพื่อที่จะซื้อคอร์สการเรียนของปูเป้เอง และการเรียนของที่นี่นะคะ ก็ไม่ได้สวยหรู เราเองจะต้องฝึกฝนตัวเองให้ active อยู่เสมอ เพราะว่าภาษาเราก็จะต้องซ้อม เราก็จะต้องพูด เราก็จะต้องอ่านเยอะกว่าเจ้าของภาษา เราจะต้องกล้าที่จะอดหลับอดนอนนะคะ แล้วก็เครียดมากช่วงนั้น แต่ปูเป้ผ่านมาได้ยังไง ปูเป้มีสิ่งหนึ่งที่อยากจะชวนทุกคนนะคะ มันมีทุกคนแหละวันที่ท้อแท้แล้วก็ไม่ได้มีกำลังใจที่จะต่อสู้ แต่มันมีสิ่งหนึ่งอยู่ข้างในของเราก็คือเป้าหมายที่ชัดเจนนั่นเอง ถ้าเราชัดเจนกับตัวเองว่าเราจะทำมันให้เป็นจริง เราจะทำมันได้แน่นอน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามระหว่างทาง เราก็จะเลือกสิ่งที่เราวางแผนไว้เสมอ ก็เลือกที่จะจบความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าใช้สมองเยอะมาก ช่วงนั้น แล้วก็เอาตัวเองมาโฟกัสกับการเรียน แล้วก็การสอบ กว่าจะจบมาได้นะคะ สองปีผ่านไป มันเป็นอะไรที่น่าภูมิใจในตัวเอง แต่ก็ล้มลุกคลุกคลาน เพราะว่าเป็นคนเดียวในห้องที่เป็นคนไทย และต้องไปสู้กับเจ้าของภาษาทั้ง สิบสี่ คน ก็มีคนล้มเลิกนะคะ กลางคันก็มี เพราะว่าสู้ไม่ไหวนั่นเอง ก็จะต้องอดหลับอดนอน ก็จะต้องฝึกฝนไม่ว่าจะทฤษฎี แล้วก็ปฏิบัตินะคะ แต่ปูเป้โชคดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือเป็นคนที่ชอบทำงานกับมือ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามที่เราจะต้องใช้ร่างกายใช้มือ เช่นตัดเล็บ ขัดผิวนวดนะคะ แล้วก็ดูแลลูกค้า การบริการของเราเรามีมาตั้งแต่กำเนิดนะ คนไทยจะมีส่วนนี้อยู่ในทุกคน นั่นก็คือรักการให้การบริการแล้วก็อ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ กว่าจะจบมาได้